เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีชาว FiveM ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม PI Gamer เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มี mod อีกหนึ่งตัวนะครับมารีวิว แล้วก็ มีให้ดาวน์โหลดด้วยนะครับในดิสนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่หลายๆ คนมองหานะครับ หรือว่าสตรีมเมอร์บางท่านอาจจะมองหา หรือว่าเคยเห็นใครเล่นอยู่นะครับ mod ตัวนี้อาจจะเคยมีคนเล่นมานานแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยทางช่องของผมเนี่ยจะเอามารีวิวนะครับ จะให้ดูว่า mod ตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไง อย่างที่เราเห็นนะครับ mod ตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของหยดน้ำที่หน้าจอนะครับ จะมีน้ำไหลแบบนี้ตลอดเวลานะครับ บอกได้เลยว่าสามารถปรับต่ำได้นะครับ ปิดเงาได้นะครับ ผมเล่นตอนนี้เนี่ยปิดเงานะครับ เห็นว่าตัวละครเนี่ยไม่มีเงานะครับ mod ตัวนี้สามารถปรับต่ำสุดปิดเงาได้นะครับ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่านะครับ ก่อนที่จะไปสอนลงนะครับ บอกได้เลยว่าหยดน้ำที่มันไหลบนหน้าจอเนี่ยสวยมากนะครับ นะครับ การตั้งค่านะครับ ผมแนะนำก่อนนะครับสำหรับคอมใครที่ตั้งค่าแบบนี้ไม่ได้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ลงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะกินสเปคก็ได้ เราดูสิการ์ดจอวิ่ง100ตลอด FPS 120 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของ อย่างแรกเลยที่ผมแนะนำในส่วนของ shader นะครับ shader เนี่ยในให้ปรับเป็น High หรือว่า Very High ก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะปรับสุดก็ได้ อันนี้ผมแนะนำสำหรับสเปคเริ่มต้นที่จะเล่นนะครับ ควรที่จะปรับเป็น High นะครับ ในส่วนของ shader นะครับ ปิดเงาได้นะครับ แล้วก็ในส่วนอีกหนึ่งตัวก็ในส่วนของ Post FX Post FX ตรงนี้ต้องปรับเป็น Very High เท่านั้นครับ ถึงมันจะมีหยดน้ำบนหน้าจอนะครับ บอกได้เลยว่ามันเป็นแบบนี้ มันจะอยู่แบบนี้ตลอดเวลาครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Real Time ครับ มันจะเป็น rain หรือว่าสภาพอากาศที่มันเป็นฝน ทั้งที่ตอนนี้นะครับ มันไม่ได้มีฝนเลยแดด มันมีแดดนะครับ มันไม่ได้มีฝนตกแต่สภาพอากาศนะครับ มันจะเป็นหยดน้ำแบบนี้ตลอดเวลานะครับ บอกได้เลยว่าลงติดกับทุกประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนว roleplay แนว boxing แนว racing แนวยิงกันหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ บอกได้เลยว่ามันลงติดทุกประเทศแน่นอนนะครับ มันจะได้รายละเอียดแบบนี้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ในส่วนของเวลานะครับ ผมจะปรับเวลาให้ดูนะครับ ว่าตอนกลางคืนมันเป็นยังไง นี่ในส่วนของตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับ QV เลย ถ้า QV เนี่ย ถ้าเราไม่ลง mod นะครับ มันจะติดท้องฟ้าสีแดง แต่ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ได้ลง mod อะไรเลยนะครับ ลงแค่ mod ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไป ลงกันดีกว่าเดี๋ยว real time ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะต้องลงยังไงนะครับ โอเค เปิดมาก็จะประมาณนี้นะครับ จะต้องลงใน GTA V กับ FiveM นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น ENB ENB กับ Reshade นะครับ มันลงติดทุกประเทศนะครับ อันนี้ก็พัฒนาแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าสวย ออกไปทางสวยนะครับ mod บูดาเปสต์เนี่ยอาจจะไม่มีนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครทำ Reshade หรือว่า ENB ที่มันลบสภาพอากาศได้ไหม ถ้ามันทำได้นะครับ สามารถเอามาพัฒนานะครับ ลงได้ทุกเมืองแน่นอน พวกนี้นะครับ ก็ มาลงดีกว่านะครับ ผมก็จะลงในเกม GTA V ก่อนนะ เพราะว่าผมใช้ในส่วนของ Steam นะครับ ผมก็จะไปที่เกม GTA นะครับ คลิกขวาแล้วก็เปิดหาไฟล์ในเครื่องนะครับ แล้วก็จะปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะฮะผมจะปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะลงยังไงก็ โอเค มาที่ในตัว mod นะครับ ผมก็จะเข้าไปใน GTA นะครับ ก็จะเจอในส่วนของ Reshade ENB นะครับ มันคือ ENB นะ ก็ทำการลากทั้งหมดเลยนะครับ ลงในเกมแบบนี้นะ วางได้เลยนะครับ โอเคนะครับ มันจะให้กดไปนะ อันนี้เพราะว่าผมลงไปแล้วนะครับในส่วนของการลบนะครับ ใครอยากจะลบก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ลงซ้ำแบบนี้นะ วิธีการลบ เราลงซ้ำเพราะว่าเราจะหาตำแหน่งนะครับที่เราลงไปแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะขึ้นแถบสีฟ้านะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วเลือก delete นะครับ ถ้าใครอยากจะลบทิ้งแค่นี้นะครับ mod ที่เราลงไปเนี่ยมันจะลบหายไปเลยนะครับ มันจะไม่ติดนะครับ ก็มาลงดีกว่านะครับ แบบนี้อ่ะประมาณนี้นะครับ ใน GTA V ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาดูใน FiveM นะครับ ใน FiveM เนี่ยเราต้องลงใน plugin นะครับ เท่านั้นนะครับ โอเค มาที่ไอคอน FiveM คลิกขวา Open File Location นะครับ FiveM Application Data นะครับ แล้วก็ทำการลากโฟลเดอร์ plugin แบบนี้นะครับ ลงไปในเกมตัว FiveM แบบนี้เลยนะครับ กดไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมลงไป ในนี้เนี่ยผมลงในส่วนของ Reshade เวอร์ชัน 4.9.1 ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ลงตัว plugin ลงไปเสริมนะครับ เป็นของ mod ตัวนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดู โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนของเมืองอย่างในส่วนของ Unreal Boxing นะครับ ตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าต่อให้คุณลงเมืองไหนก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นแนว training แนว roleplay แนวอะไรต่างๆนะครับ บอกได้เลยว่ามันลงติดทุกประเทศนะครับ เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยมันติดระบบ PureMode L1 นะครับ ในส่วนของ Unreal Boxing นะครับ ในส่วนของเมือง God เนี่ยมันก็ติดระบบ PureMode L1 เหมือนกัน แต่ส่วน L2 เนี่ยผมไม่มีนะครับ ผมไม่เคยลงในเมืองที่มันติดระบบ PureMode L2 เลยนะครับ เพราะว่าก็ไม่รู้จะเล่นไปทำไมนะครับ เพราะว่าระบบ PureMode L2 เนี่ยมันไม่มี mod ตัวไหนติด แต่ mod ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าลงติดทุกประเทศ L1 L2 นะครับ ลงติดนะครับ บอกได้เลยว่าสบายแน่นอนนะครับอ่ะเนี่ยเราจะได้เห็นหยดน้ำแบบนี้ตลอดเวลานะ ทั้งที่ฝนมันไม่ตกเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยมันปรับเวลาได้นะครับ เนี่ย ตอนดึกเนี่ยเห็นไหมนะครับ หยดน้ำนะครับ บนหน้าจอเนี่ย มันก็ยังไหลอยู่แบบนี้นะครับ มันจะไหลตลอดเวลาเลยนะครับ บอกเลยว่าแต่มันก็กินการ์ดจอเหมือนกันนะ การปรับ Post FX นะครับ เป็น Very High นะครับทำให้การ์ดจอ 100%แช่นะครับ ขนาดปิดเงานะเนี่ย FPS อยู่ประมาณ 160 นะครับ คนเล่น 77 คนนะครับ คนไม่เยอะนะ โอเคนะครับ ขอปรับเวลาเป็นปกติแล้วกันนะ ยามสายแบบนี้แล้วกันนะเห็นไหมครับว่าก็โอเคนะ ทั้งที่นะครับมันไม่มีฝนตกเลยนะครับ อย่างที่เราเห็น แต่มันมีในส่วนของหยดน้ำบนหน้าจอนะครับ ไม่รู้ว่าสายต่อยเนี่ยนะครับ ชื่นชอบหรือเปล่า mod แบบนี้ แต่บอกได้เลยว่าสตรีมเมอร์หรือว่าสาย roleplay เนี่ย อาจจะมองหา mod แบบนี้อยู่ก็ได้นะ เพราะว่ามันสวยนะ มันมีหยดน้ำแบบเนี้ยตลอดเวลานะ ผมมองว่ามันก็โอเคนะครับ มันก็โอเคอยู่นะครับ ลงติดครับทุกเมืองนะครับ ทะลุนะครับ ระบบ Pure Mode นะครับ ทั้ง L1 แล้วก็ L2 คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะหรือชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันครับ คลิปหน้านะครับ มีมอดอะไรอีกนะครับ เรามาเจอกันในช่องคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ